หิวแล้วกินออกแล้วกะสิมื้อนี้สิได้เลิกเปิดทุเรียนแล้ว3 มื้อแล้วซื้อมา กินมันออกแล้วมื้อซื้อมามื้อแรกมันยังบ่ออกมื้อวานมันเริ่มออกเล็กน้อยมื้อนี้เปิดตู้เย็นมันก็โชยแล้วแสดงว่า มันก็สิกินได้แน่ ตอนเขาเอามาขายให้เฮามันก็สิแบบว่า เนื้อแน่นแน่นๆก็สิไปหาแข็งแล้วเนาะคิดว่าเด้นี่ก็เลยบ่ทันได้แกะ เลยสิมาแกะเอาตอนนี้ล่ะ มันสิเป็นจั่งใดล่ะ ซื้อเขาก็แพงๆเบิ่งเด้อสิคุ้มบ่นี่ สิคุ้มบ่ล่ะ เขาก็ใส่ บอกแข็งแรงแล้วเนาะเพราะว่าเขากัน เนื้อมันซ้ำ แต่ปานนั้นนางก็ขนมาจากตลาดนัด ใส่ตู้เย็นไว้ มันก็แพ็คโพดโพดดอกกูก็แฮ่ง หากินยากยังให้กูแกะกินยากอยู่หามเงย <laughs> สัมผัสนอกสัมผัสใน <laughs> เลียปากตา เนื้อนางก็สิประมาณว่าใส่ได้อยู่แล้วว่านี่กำลังกินแล้วล่ะนี่กินปะนางออก นางสิซอยเอาคนละเม็ดกับผัว คนละเม็ดกับผัวได้นี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งสิ่งต่อไปนี่สิได้กินมันสิสมอยากสมดิ้นรนหากินบ่ อ๋อผู้นี่เพิ่นมี2 เม็ดนะคะ ผู้นั้นเพิ่นก็มี2 เม็ด ได้4 เม็ดอยู่ดอก เห็นบ่อันนี้ก็เม็ดหนึ่งอันนี้ก็เม็ดหนึ่ง อันนี้ก็เม็ดหนึ่งอันนี้ก็เม็ดหนึ่ง อ่ะแทนแทนแทน เนื้อสวยบ่ ย่านหนักไปทางอ่อนอยู่เด้อ เด้อสิกินให้เบิ่งเด้อด้านในเป็นจั่งใด แซ่บสมอยากอยู่ หวานมันอยู่ ก็คุ้มก็ยังอยู่ดอก คุ้มอยู่คุ้มอยู่มันแซ่บ เด้อสิแหวกข้างในให้มึง สิแหวกข้างในหนึ่งเพิ่นก็เป็นเนื้อไก่ของเพิ่นอยู่ดอกเห็นบ่ เป็นเนื้อไก่ของเพิ่นอยู่นะคะ แน่ ขอบนอกนุ่มในอยู่ หวานอยู่ค่ะหวานอยู่ แหกตา นอนบ่หลับ นอนบ่หลับดีเนาะ ก็เป็นมนุษย์เม่นเนาะ ช่วงสิเป็น ช่วงนี้เป็นมนุษย์เม่นอยู่บ่ได้หลับ เป็นบ่หลับพยายามหลับก็บ่ได้หลับ หน้าก็สิบวมๆตุยๆ ตื่นมาท้องว่างๆ ตื่นมาท้องว่างๆขอจัดทุเรียนก่อน แซ่บก็แซ่บ เม็ดเพิ่นน้อยอยู่ ก็แซ่บก็ยังมากอยู่ อีกเม็ดหนึ่งเนาะ แกะมัน แต่ ยุยนะคะ หวานมันอร่อย ลองด้วยใบตอง โอ้ย คิดถึงประเทศไทย เห็นใบตองแล้วก็ได้ แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บคือกินอยู่บ้านเฮาล่ะ หมอนทองเนาะ กินอยู่ไสก็แซ่บ ว่าแต่เนื้อมันแน่น แซ่บ กินให้คุ้ม เลียเข้าไป มันแพง <laughs> อยู่นี่มันแพงหลาย กินเช็ดเม็ดค่ะ เต็มปากเต็มคำ หวานแซ่บ บัดนี้ล่ะ บัดมันสิเฮ็ดให้อยากอีก มันแซ่บ แซ่บคักโพดโพ นี่ล่ะ บัดเฮาสิเฮ็ดให้เฮาอยากไปซื้ออีกมันอีกบัดนี้เนาะ มันแซ่บ มันซื้อกินแล้วมันคุ้ม มันแซ่บ เฮาก็สิติดอกติดใจเนาะ หมดไปแล้วนะคะ 2 เม็ด ที่เหลือ <laughs> เอาไว้ให้ผัว เออ ผัวก็สิได้กิน 2 เม็ดนะคะ คนละ 2 เม็ด คนละ 2 เม็ด ผัวบ่ทันได้กิน ผัวกินกาแฟอยู่ แซ่บหลาย เคืองตา ปั่นจักรยาน ขี้เหงื่อมันเข้าตา ลมแฮงหลาย ขี้เหงื่อมันเลยเข้าตา ปั่นจักรยานอยู่ในสวน ไปแล้วค่ะ อิ่มแล้ว มันทำให้อยากต่อ หวานๆ อร่อยมาก